สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Up to Siwa Channel ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดสมานรัตวรารามนะครับ หรือว่าวัดขุนสมานนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ชมถ้ำหมอชีวกนะครับ ไปดูครับว่าเป็นยังไง ด้วยนะครับ นี่คือบริเวณด้านนอกนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน นะครับ ว่ายังไง ชื่อว่าหมอชีวก เออเราก็อ่านผิดนะครับนี่ ใต้ เป็นด้านในถ้ำนะครับ ก็เข้ามาข้างในถ้ำแล้วนะครับ นี่คือบริเวณด้านใน สามร้อยหกสิบองศา อันนี้คือท้าวยมราชนะครับ สวยงามนะครับ ก็มาสักการะได้นะครับ มีชั้นสองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองนะครับ อันนี้ไม่ใช่ถ้ำธรรมชาตินะครับ เป็นถ้ำที่ก่อสร้างขึ้นนะครับ ด้วยฝีมือของมนุษย์เองนะครับผม เพื่อเป็นกุศโลบายให้ พุทธคุณนะครับ ชาวพุทธนะครับ มาสักการะบูชานะครับ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้คือบริเวณชั้นสองนะครับ ตรงนี้บริเวณชั้นสองนะครับ ของถ้ำหมอชีวภาพนะครับ สวยงามนะครับ นี่คือชั้นสอง สามร้อยหกสิบองศา ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นจุดโยนเหรียญนะครับ ลงในบาตรนะครับ โยนลงแล้วรวยนะครับ ปลดหนี้ปลดสินนะครับ ขอพรจากองค์พระพิฆเนศนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ ว่าโยนลงหรือเปล่าครับ ไปกันเลย อยู่ที่ ถ้ำอินแขวนนะครับ หรือว่าหินแขวนนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันครับ ไปเลย นี้นะครับก็จะเป็น ถ้ำอินแขวนนะครับ เราจะเดินเข้าไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง รอบๆก็จะเป็นน้ำตกนะครับ อืม หินแขวนนะครับ เป็นการสร้างโดยฝีมือมนุษย์นะครับ สร้างโดยฝีมือมนุษย์ ข้างๆก็จะเป็นน้ำตก สวยงามครับ นี่คือบริเวณข้างในถ้ำอินแขวนนะครับ เดี๋ยวผมพาดู อันนี้บริเวณชั้นหนึ่งนะครับ ท่านใดอยากมาท่องเที่ยวก็มาได้นะครับ เป็นสิ่งประดิษฐ์ประดิษฐ์ <laughs> เป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์นะครับ จะมีองค์พระประธานอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปสักการะกันไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปชั้นสองกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ไปเลยครับ ชั้นสองก็จะเป็นหินแขวนนะครับ อ่า ผมพอจำได้แล้วที่เลียนแบบจังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ ดูรอบๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เขาคิชกูฏ เออ ผมจำได้แล้ว เขาคิชกูฏนะครับ จะมีหิน หินแขวนอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ